อัคมาดาลีฟต้องการไฟต์กับนาโอยะ อิโนอุเอะ โดยล่าสุดนั้นมูรอดจอน อัคมาดาลีฟก็ได้แสดงความแข็งแกร่งในไฟต์ล่าสุดของเขาด้วยการชนะ TKO ในยกที่ 3 ริคาโด เอสปิโนซาทำให้เขาครองเข็มขัดแชมป์เฉพาะกาล WBA ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทในขณะนี้ และเป็นผู้ท้าชิงไฟต์บังคับโดยตรงของทางนาโอยะ อิโนอุเอะแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในรุ่นเดียวกัน ซึ่งอัคมาดาลีฟได้ออกมาเรียกร้องไฟต์บังคับของ WBA กับทางนาโอยะ อิโนอุเอะโดยเขาให้ทางแพท อิงลิสทนายความของเขา เขียนจดหมายเรียกร้องให้ทาง WBA บังคับให้นาโอยะ อิโนอุเอะขึ้นชกกับเขาในไฟต์ต่อไปทันที จนทำให้นาโอยะ อิโนอุเอะต้องออกมาโพสต์ตอบโต้ใน X ว่าทำไมผมต้องวิ่งหนีคนที่แพ้ให้กับมารอนทาปาเลสด้วย ไม่มีความจำเป็นเลย ถ้าคุณอยากสู้ก็ให้ยึดคุณค่าของการชนะเอาไว้แล้วรอ ตอนนี้ผมโฟกัสไปที่ไฟต์กับกูดแมนอย่างเต็มที่ นาโอยะ อิโนอุเอะโพสต์สำหรับทางนาโอยะ อิโนอุเอะนั้นเขามีกำหนดที่จะขึ้นป้องกันแชมป์ที่โตเกียว ในวันคริสต์มาสอีฟกับทางแซมกูดแมนนักชกไฟต์บังคับของ IBF จากออสเตรเลีย แต่ล่าสุดกูดแมนได้รับบาดเจ็บที่เปลือกตาในวันสุดท้ายของการซ้อม ปัจจุบันไฟต์ดังกล่าวได้ถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่ 24 มกราคม 2025 แล้ว อย่างไรก็ตาม นาโอยะ อิโนอุเอะยังดูเหมือนว่าเขาจะมีกำหนดขึ้นชกอีกครั้งที่ลาสเวกัสในฤดูใบไม้ผลิ โดยเขาจะพบกับทางอารันเดวิดปิกัสโซนักชกชาวเม็กซิโก และในไฟต์ล่าสุดปิกัสโซเขาก็เข้าไปชมการชนะน็อกในยกที่ 3 ของทางอัคมาดาลีฟเมื่อคืนวันเสาร์ที่ติฮวาน่าประเทศเม็กซิโกเหมือนกันนั่นเอง